วิชาคณิตศาสตร์นะคะเลขที่2นะคะลูก เพื่อนเพื่อนเพื่อนรอสมุดก่อน
หน้านี้เหรอ
อะไรไปนั่งที่เรียบร้อยลูก
ครูจะถามเลขอะไรฟังครูนะ ครูถามว่าเลข
ใครยังไม่ได้หนังสือยกมือขึ้น สูงสูง ยกมือขึ้นสูง
นี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ทำไม่ใช่นี่ก็
อะไรจำได้นี่เลขอะไรอะไร
ทำ มีเลขสี
สี่อะไรนั่งดี
สีใจ
ๆนั่งดี
มีสี่ใจ
ๆอันนี้อ่ะ
หนึ่งใจสามใจ สองใจ ห้าใจแปดใจ หกใจ
เลขอะไรเลขอะไร
หก เลขเจ็ดใจ
เลขอะไรดูมา
สวัสดีออกัส เก้าใจ เจ็ดใจ
สวัสดีครับยูนายสวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ค่ะ
สวัสดีครับหนูไหมครับ สวัสดีครับหนูครับ
เก้าไทยถ้าเป็นอย่างนี้เลขเก้าไทยใช่ไหม
เก้าใจ ได้เลยหน้าต่อไปอ่ะ เป็นหน้าเมนู
หนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะลูกเล่มนี้นะคะ เด็กๆคนไหนพร้อมแล้วเปิดหนังสือเลยค่ะหน้าไหนเอ่ย หน้าไหนคะ ไหนบอกเพื่อนๆในห้องสิคะว่าหน้าไหน
เอฟกันเลย
1
หก
0 5 10บอกครูดิ
มีเลข1กับเลข
แล้วหน้าเก้าไงเต้ยไม่ได้ทำอ่ะ
0นะคะ
เลขสอง
0 1กับ0
หนึ่งกระตูนหกกระเจ็ดเก้ากระแปด จะไปเลยมะ ต้องนาน
นี่หน้านี้เลยไหนใครเจอแล้วยกมือขึ้นหน่อยไหนเพื่อนๆในห้องเจอหรือยังคะ
ครับอ่อนหู
เจอแล้ว
เจอแล้ว แล้ว
เจอแล้วค่ะ มีเจอแล้ว
เรียนสัมปายกับคุกกี้
อืม
เขียวอ่อนอยู่ไหนเนี่ย หายอีกแล้วเหรอ
เปิดเลยค่ะ
เขียวอ่อนหายอีกแล้วเห็นไหม
เปิดแล้วค่ะเปิดเลยยังลบเก็บมาก่อน
อ๋อจะมาเป็นกับพวกมือ
อีกแล้วลูก
หนังสือเรียนน่ะนี่
เนี่ยหนูเอามาเล่นเป็นมัดมัดกับมือเนี่ย
อย่าเอามาเล่น นี่นี่ไง
มองบนกระดานเด็กๆดูสิคะว่ามีรูปอะไรบ้างคะลูก มีรูปอะไรคะ
ลูก ไม่
ไหนไหนอ่านเลยเอามือจับหู
ลูกลูกอะไร รส
ต้มกล้วย
ส้มกล้วย
จับหู
อะไร
จับหัว ชูมือขึ้น
วะ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
มาขึ้น
อ่ะ
ใส่ค่ะ
ยกมือซ้ายขึ้น ซ้ายมือซ้ายขึ้นมือซ้าย มือซ้ายฝั่งไหนฝั่งที่มีอะไร
หมูต้นนี้อ่ะ
ฝั่งที่มีกระเป๋าของเด็กๆกระเป๋าอยู่ตรงไหนกระเป๋าเสื้ออยู่ไหนคะ
มา
กระเป๋าเสื้ออยู่ตรงไหนไหนดูซิกระเป๋าเสื้อดูที่เสื้อตัวเอง มีกระเป๋าเสื้อก็คือตรงนั้นก็คือจะเป็นมือซ้ายกระเป๋าจะอยู่ด้านซ้ายยกมือซ้ายขึ้น มือซ้ายของเด็กๆ
ยกมือขึ้นมือซ้ายยกสิ
ดูข้างล่างเป็นอะไร
ยกมือ
อยู่ด้านซ้าย ยกมือขวาขึ้น
ยกมือขวา
ซ้าย
ซ้าย
ขวา ขวา
นี่
เอามือจับหู
นี่
อมมะนาวเอามือลงมองบนกระดาษ
เอา
เด็กดูสิคะ ว่าในหนังสือของเรามีรูปอะไรคะลูก รูปอะไรคะ
ลูก
รถ
ต้มกล้วย
กล้วยหมัก
มังคุดนี่อะไร
นี่มังคุด
มังคุด
มะม่วง
มะม่วง
สับปะรด ส้มกล้วยมังคุดมะม่วง
กล้วยใช่ไหมคะไปด้วยค่ะ
กล้วยแล้ว
โอ้เยี่ยมมากเลยลูกมังคุดใช่ไหมคะต่อไป มะม่วง
มันจะให้กูเขียน
สังเกตเห็น
มีสามลูกก็ต้องเขียนขีด สามลูก
เป็นตัวอะไรคะ ตัวเลขอะไรเอ่ย
ตอนให้ส่งค่ะ
ใช่ก็ระบายค่ะ
เด็กๆมองบนกระดานตัวเลขตัวที่หนึ่งเลขอะไรคะ
เรียกอะไรลูก
เลข
บอกสิ
0
0
เลขตัวที่สองเลข
เออ
ที่สอง
4 ไทยตัวเลขตัวที่สามเลข
หนึ่ง
หนึ่งไทย
เลขหนึ่งไทย
แล้วก็เลข
ตัวที่สี่เลข
สามไทย
สาม
พูดดังๆเลย
สองไทย
ตัวเลขตัวสุดท้ายตัวเลข
สองบอกว่า
สอง
สองไทย
ที่เด็กๆดูโจทย์ โจทย์เขาบอกว่าอะไรคะเดี๋ยวครูตาลอ่านให้ฟัง
เนี่ยจดเนี่ยจดก็
โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กระบายสีภาพภาพคือตรงไหนคะลูก
ไม่ระบาย สี
ตรงที่เป็นรูปผลไม้ใช่ไหมคะ
เป็นหนึ่ง
จำนวน
ระบายสีภาพตามจำนวนที่
เนี่ย
เลขกำหนด
สีภาพ
เลขกำหนด
นี่เลขศูนย์ต้องระบายมา
เนี่ยสับปะรดไม่ต้องระบายเพราะมันเป็นศูนย์ใช่ไหมไม่มีค่า
เลข
เลขศูนย์เราต้องระบายผลไม้
เอามือข้างมา
ไหมต้องระบายลูกเลขศูนย์นะ
เลี่ยมให้เลี่ยมเลี่ยม
ไม่มีค่าใช่ไหมนี่สีส้ม สีเขียว
จำนวนใช่ไหมคะ ไม่ต้องระบาย ที่สองตัวเลขอะไรคะ
เลขอะไร
เลขสี่
เลขอะไรมันนี้ มีเลขอะไรนี้
สี่อะไร
พูดดังๆก็คุ้ม
เลขสี่
ค่าต้องมีค่าด้วย
โอ้
เลขสี่ค่ะ
ต้อง
พูดต้องมีค่า
กันนะ สอง สาม
อ่านระบายด้วยสีเหลือง
สี่
เปลือกเขียวนะ
โอ้
สีเขียว
ระบายส้มสีผลระบายแล้วก็
สีผลระบายค่ะ
แต่ว่าส้มต้องเป็น
สีเขียวอ้าวส้มมันต้องสีเขียวสิลูก
เขาก็ตอบอยู่ว่าเลขหนึ่ง
มันไม่ใช่มีส้มใหญ่นี่ลูกใหญ่มันต้องสีเขียวไม่ใช่ส้มบางๆมันต้องเล็ก
ส้มภาษาอังกฤษ
อะไรคือปออะไรบอก
เลข
Orange อ่ะหยิบสี orange ขึ้นมา
เอา มันต้องสีเนี่ยถึงจะถูกต้องลูก ไม่ใช่มิ้น
ถูกต้องค่ะแล้วก็นับส้มไปกี่ผลคะ สี่ผลแล้วก็ระบาย
บอกครูดิ นี่เดี๋ยวดูครูดูครูระบายก่อน
หนึ่ง
ระบายเดี๋ยว จะเหมือนยายป่ะ
นับส้มสี่จำนวนนะคะสี่ผลแล้วก็หนูก็
เดี๋ยวดูครูสีใบเลยดู
ระบายสีส้มเลย
สีแบบคุณครูอ่ะ สีคุณครู
สีครัวสีส้ม
นับ หนึ่
ไม่ใช่
ง
เนี่ยนะ
หก นับด้วยเวลา
นี่ดูเนี่ย
สอ
ไปทำไป
ง สาม
สีม่วง สีม่วงมีมา
นี่
สี
อย่าให้ออกนอกกรอ่บนะค่อยๆเขาพยายามบอกคุณครูดิ
ครบหรือยังคะ ไปต่อไหมคะ
ครบแล้วค่ะ
ไม่ต้องระบายต่อ
ส อง
ค่ะระบาย
ไประบายเห็นไหม
ระบาย
ดูได้ไหม ให้เลี่ยมเลี่ยม เลี่ยง
เดี๋ยวออกมากรอบลูก
สี่ สาม
แม่ออกแถวเดียวกันนะลูก มาแถวล่างทำไม แถวบนยังไม่หมดเลย
ระบายเลย
งั้นก็ได้ที่จริงไม่ต้องที่ถูกต้องไม่ต้องระบายเพียงแค่ตรงนี้เอาแถวระบายไป สี่ผลเหมือนกันแต่ที่ถูกต้องมันต้องระบายตามกันไปลูก
ระบายตรงนี้ค่ะระบาย
แบบคุณครูต้องระบายแบบคุณครูตามแถวอย่างนั้น
นักห้องน้ำ
ทำไม
มันต้องระบายตามแถวให้หมดก่อนแถวที่หนึ่งให้หมดก่อนถึงจะระบายแถวที่สองถูกไหมคะ ถ้าหนูระบายอย่างนี้มันก็ต้อง ก็ไม่อีกเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ ต้องสี่ผลเหมือนกัน
ค่อยๆระบายดิอย่าออกค่อยๆระบาย
ออกนอกอย่าให้ออกนอกเส้นดิลูกระบายให้ดีๆ เสร็จแล้ว มีกล้วยตรงสีอะไร มีกล้วย
เหลือง
ด้านด้าน
ดูให้ดีสิไม่จับเป็นสองเวลา
ไม่ชี้
ก็ยายบอกเลยให้เอาเส้นที่ยาวๆมาไม่เอา ที่สั้นๆมา
เด็กๆนับจำนวน
ไม่อยู่ยาวก็ได้
ตัวเลข
มันสีเหลืองที่ไหนอะ
ต้องเป็นสี
สีนี้ที่ไหนกล้วยมันสีนี้ไม่ใช่เหรอ
เลขอะไรคะลูก เลข
นะ
1ใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายกล้วยกี่ผลคะ
กล้วยผลเดียว
แล้วครับโอนทู
ว้าวเก่งมากเลย
เสร็จแล้วครับ
เก่งมากเลยครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆในห้องก่อนนะครับ เพื่อนๆในห้องยังไม่เสร็จเลยครับลูก
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
มากเลยค่ะ
ค่ะอันนี้นี่
เพื่อนๆในห้องรีบระบายค่ะ
มีสามนี่เลขอะไรลูก เลขสามไหมเลขสามก็ระบายมังคุดสามผล มังคุดก็จะเป็นสีม่วง
ตึงตึง ตึงตึงตึง
นั่นแหละถูกแล้วแล้วขอบก็เป็นสีถูกต้อง ระบายให้ออกนอกกรอบนะ ค่อยๆระบาย วงกรอบ วงขอบดินไปก่อนใช่ถูกต้อง
ถ้าไม่อยากวงกรอบก็ต้องระบายช้าๆ
ระบายให้ดีให้ที่สวยสิลูก
ยังไม่ได้สักลูกเลย ต่อไป กล้วย
ตามมานี่อีกลูกสองลูก ระบายไปก่อนเดี๋ยวทาสีเขียวที่หลัง
กล้วยหนึ่งลูกระบายกล้วยเลยหนึ่งลูก
พอดีทำไม่ดีให้ออกนอกกรอบนะ เอาออกหน่อยเด้อ นี่ที่นี่นี่ เอาอีกลูกนึง คอยทาไปไม่ต้องกดนี่แหละถูกแล้วทาไปสามลูกใช่ไหม ค่อยๆทายดู ไม่ออกมาเปิด ค่อยๆทายดู
ต่อไปมังคุด มังคุดหน้ามังคุดเลขอะไรคะ
เลขอะไรลูกบอกคุณครูสิ เลขอะไรบอกคุณครูสิ ไม่บอกคุณครูว่าเลขอะไรบังคุดอ่ะ
เลข3ค่ะ
พูดต้องมีค่าด้วยพูดกับคุณครู
มังคุดสีอะไรสีม่วง หยิบสีม่วงขึ้นมาระบายมังคุดนับมังคุดให้ได้3ลูกนะ 1
1 2 3
เอามะม่วงสิลูก
สอง
มะม่วง
สาม
นั่นแหละถูกต้อง
โอเคค่ะ
สาม
ว่าที่จริงมันต้องเป็นสีนี้
ใช่ไหมคะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไม่ใช่ ไม่ใช่สีที่ถึงจะถูกอ้าวเร็วๆเรียนมะม่วงกี่ลูก
ระบายมังคุดกี่ลูกครับลูก
ไม่เอาหนูรอ
เราก็ตามใจนี่ก็ไม่เสร็จทันครูหรอก
ลูกพีชทำงานครับ
หนูรู้ว่าต้องเป็นสีนี้
ใช่ที่ไหนละมิ้นพูดแล้วไม่ฟัง เดี๋ยวไปซื้อมะม่วงมาให้ดูเลย สีอะไรมะม่วงที่ไหนก็สีนั่นลูก อ้าว ทำไป ยายพูดไม่ฟังเลยนะ
ต่อไป หน้ารูปมะม่วงมะม่วงเลขอะไรคะลูกเลขอะไรคะ
เลขอะไร เลขอะไร
เลข2ค่ะ
ระบายมะม่วงกี่ลูกคะ
ระบายกี่ลูกครูถาม
2ลูก
คุณจะระบายมะม่วงเป็นมะม่วงสีเขียวนะคะ
น่ะสีลายเม็ด
เขียว
เดี๋ยวก็เมียบ
นับ1
พูดไม่ฟัง
2
1
ไปดูเพื่อนๆก่อนนะคะ
2
ไม่เอาอันโน้นแล้วอันนี้สิอันบนดิลูก ระบายอันบนสิลูก
นับ 1
เรียบร้อย
มะละกอต้องเป็น สีเหรอ
ไหน ไหนมะละกอไหนมีมะละกอที่ไหน
มะละกอต้องเป็น ตรงๆ
มะละกอถ้าดิบก็ต้องสีเขียวถ้าสุกก็ถึงสีเหลือง มันก็เหมือนกันนะลูก นี่ก็สุกก็ถึงเป็นสีเหลืองนี่ดิบก็เป็นสีเขียว
สีอะไรคะ
เอาทาไอ้จุกไอ้นั้นหน่อยดินะจุกกล้วยเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวคอยเพื่อน เนี่ยสีมันไม่มีค่าก็ไม่ต้องระบายเข้าใจไหมลูก
ค่ะ
นี่ถ้านี่สีมันมีค่าหรือว่า เราก็ต้องระบายสี่ลูกนี่หนึ่งมีค่าเราก็ระบายเลยหนึ่งผล
ที่บ้านเสร็จแล้วใช่ไหมคะไหนให้คุณครูน้ำตาลดูหน่อยค่ะ
ให้คุณครูน้ำตาลดูหน่อยดิ
นี่ค่ะ
โอ้สวยมากเลยนี่อ่ะเพื่อนๆในห้องดูเร็วเนี่ยเพื่อนๆระบายสวยมากเลยค่ะเห็นไหม เห็นไหม อ๋อเด็กๆในห้องก็ต้องตั้งใจทำงานนะคะลูกเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆระบายสีสวยมากเลย ใช่ค่ะ ใครเสร็จแล้วปิดหนังสือได้เลยค่ะส่วนเพื่อนๆในห้องใครเสร็จแล้วเอาหนังสือมาส่งไว้บนโต๊ะนะคะเดี๋ยวเราจะ
จับให้ดีเดี๋ยวหนังสือขาดให้ดี
โอเคค่ะ
ค่อยๆจับให้ดี ค่อยๆจับให้ดีปิดให้ดีลูกนี่แหละถูกต้องนะ
เสร็จแล้วปิดหนังสือได้เลยแล้วก็เด็กๆนะคะทบทวนตัวเลขไทยกับเลขอาราบิกด้วยนะคะโอเคไหมคะ
ค่ะโอเคค่ะ
สวัสดีครับคุณครูยัง
ได้เลย
สวัสดีค่ะ
เยี่ยมมากเลยเดี๋ยวครูพาเพื่อนไปดื่มนมแล้วนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาไปดื่มนม
สวัสดี
สวัสดีค่ะเอากระไปดื่มนม
สวัสดีค่ะไปดื่มนมกันด้วยนะค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆป่ะ
ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคุณครูดูนี่
สวัสดีค่ะ
นี่ น้องมิ้นสวัสดีค่ะน้องมิ้น
สวัสดีสวัสดียูมีสวัสดี
สวัสดี